เขาคิ้วแล้ว คือมันโป๊ะเลยมัน
ตรงนี้ได้ใส่ไหมเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ตัวไปใส่อีก เนี่ยหลังที่เด็ดนะ
<laughs> ที่จะดีละ
เนี่ยฟองเหยื่อ ว้าอีเหี้ย โอ้
เงียบ
เยี่ยม หล่อนแล้ว เนี่ยคือหล่อนอีกแล้ว ปลาแบดปลาเลว เอ๊ะหัวเปียก ทำไมหัวเปียกเลยจ๊ะโอ้หัวก็หลุดเอง หัวเป็นไม่เปียกเลย
เรื่องหนังอยู่
เอาบ่
<laughs>
หนังอยู่
แหลมเงี้ยแมน เงี้ยแมน
หมอก หมอกหมอกลง น้ำค้าง
โอ้บอกลงเลยหัวเปียก
จะไม่ได้เลยยังไงเนี่ยฮะ ฝั่งเนี้ย
โอ้ย ขาดได้ไงวะ นั่นเองนี่หายตึง กดเปล่า กดแล้ว อะตึงอะตึงตึงตึงโอ้กดเยอะจริงว่ะวันนี้ อ้าวเอาอีกแล้ว โอ้ยใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ไงงงไงตัวนี้ไงอุ้ย โอ้ยว่ะ
เท่ากันนั่นละ
ยังไอไฮ พ่อแม่ปรากฏตัวนี้
ต้มยำปลากด
อ้าวดู
สีมันงามขนาดนะ
โอ้ยอย่างงามเลยนะ
ปานทองคำเลย
ถ้าเป็นบ้านเขาเอิ้นป่าขี้เหี้ยนี่
บอก
ว่าไล่เป็นป่าเขาเอิ้นว่าปลากดปลากดหิน
สีงามขนาดเนาะ
ปลากดหินหนึ่งดู
ลายปานหินอ่อนเลย ที่มันอยู่น้ำนิ่งนี้แทนที่มันจะเป็นสีดำๆเนาะ
มันบ่อยู่ลำนิ่งดีปรากฏนะ
นี่เอ้านี่น้ำ
นิ่งจังไหนมันไหล
ไหน
คนมักอยู่น้ำไหล
มันต่ำรถเขาล้มเลย
มันแก่เข่าอยู่ มือเสียเด็ก
เนี่ย
หาง
เอาไปสองอันเลย
เอาบ่ ใส่หักเงินมา หักหนักเสียเจ็บ
เป็นโตปรากฏ ใส่ต้มยำเลยสองสี่โตตัวนี้ตัวที่ห้า
โอ้ยถือไว้ตั้งด่วนถือไว้เฮ็ดหยัง นี่ที่ว่าเอาไปหักไว้ เนี่ย กดลงดู ตัวงามเลยมึงผมนะอู้เหลืองอลามงามตา
ต้ม
มันเขียนไอ้วะ ใส่เงี้ยนึง ไอ้ลงยังเขียน เขียนตีแล้วเนาะ
ใช่เหรอ
ตัวเดียวนึง กระเทือนไปนั่งคอมอย
ถือไปถือมา
นั่งคอมอยตัวเดียวนึงเนี่ยเอาเข้าเจ้านะ
ตกกระเทือน
ทางนะ ก็เลยประคอยด้วยหน่อยกันนะ
ไม่ได้นานแล้วนะ ช่อนเนี่ย
ได้หลังเวลานี่จะเบื้องต้น จำเนี่ย
ขึ้นเป็นไร
นะใส่หน้าเขียง โอ้โหคิดให้คิดให้
จะมาขึ้นพร้อม
อันนี้บอก เอาวะ เอาตัวบอกเลย ไป หมายต่อไป ตาหมายตา
ฝั่งนี้ได้แต่ปรากฏเลย
โอ้ดีนะ ก็ได้ทุกตัวนี่นะสุดยอดไม่หยุดนะ คุ้มตลอด ไอ้กดอีกแล้ว
ลุก
กดอีกแล้ว เฮ้ยปลาดุกว่ะ
ว่านปรากฏ
ตกเด้อ ปลาดุกว่ะ
ปลาดุกปลาดุกเฮ้ยพูดถึงโอ้้ย
โอ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ
ปุ๊บมาปรับ
เจ้านะเจ้านะ
โอ้ไส้เดือนยังคาอยู่ ไส้เดือนยัง
เอายังนี่ ฮะ
เอา
ถ่ายยังคลิปอ่ะ
ที่ยังคาอยู่ดิ
เอาเด้อ วิ่
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
น้องเอ้ย น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มันต้องค่อยๆมันจะปึ๊ดเหมือนวันนั้น โอ้ยกินนั่นบ้านะ ไง โอ้ใหญ่อยู่นะ
ไป
เขาใหญ่อยู่นะจ๊ะ
ไส้เดือนนี่ใช้ตัวเดิมยังได้มั้งนี่
ฮะ
ไส้เดือน
ไส้เดือน
ยังอยู่เหมือนเดิมป่ะ
แต่ยังอยู่เหมือนเดิมเลย <laughs> ประหยัดหน่อยประหยัดหน่อย
ไส้เดือน ไส้เดือนยังอยู่เหมือนเดิมป่ะ
ผมว่าได้ยังดิ้นอยู่ด้วยนั่นน่ะ
ประหยัดหน่อย
ไม่ตายยังไงนะ
ประหยัดประหยัด
กบไส้เดือน
สวยอยู่นะ ไซส์สวยๆลายๆอย่างนี้เนี่ย
โอเค ใช้ได้อยู่นี่เนี่ยวันนี้ ไม่ต่ำกว่า10ตัววันเนี้ย
หั่นเป็นชิ้นแล้วต้มยำใส่น้ำปลากดนี่สิเป็นยังวะ
โอ้ยแซ่บอะเนาะ
ปลาหนังคือกันเนาะ
ปลาอะไร
ปลาเป็นหนังคือกัน
อ๋อ
เป็นปลาหนัง
กดว่า
ปลาเค็ด
อร่อยจัง
แต่ว่าต้องล้างเมือกมันออกดีๆ
กดว่าอร่อยจัง โอ้ โอ้แสดงอันนี้เริ่มจะได้ผลแล้ว
ใช้เหยื่ออะไร
ไส้เดือน เนี่ยไส้เดือนเห็นไหมเนี่ย เดือนได้เดือนเกาหลี
ไส้เดือนเกาหลี
ซีโรนี ตรงนี้
สีตรงนี้ <laughs> เออเสียงมันคล้ายๆกันอยู่นะ
สีตรงนี้
ออกเสียงกันเนาะ คล้ายๆกันอยู่นะ
เอาไปชิบดึงเป็ดไอ้ไป
โอ้ย เดี๋ยวอะไรละมั้งดูดินะ ไป นี่